สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับอาจีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอาจีอยู่กับที่ปรึกษาการขายที่ไว้ใจได้ค่ะ คือพี่โมนั่นเองค่ะ ประจำสาขา Ford RMA สาขาการาประพฤกษ์ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้พี่โมค่ะ พาทุกท่านไปรับชมในตัวรถกันค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับโมที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford RMA นะครับสาขากาลพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้าตัว Wildtrak นะครับเป็นเครื่อง 2.0 นะครับ 6AT นะครับราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ เจ้าตัวข้างๆของผมนะครับจะเป็นตัว Wildtrak สี Serena Orange นะครับสีตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับสำหรับตัวค่าสีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับเป็นสีจะออกดำๆอย่างนี้นะครับผมพร้อมกับตัวโลโก้ Ford นะครับผมในส่วนของตัวชุดโคมไฟด้านหน้านะครับจะเป็นไฟแบบ LED นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นรูปตัว C ขนาดใหญ่นะครับไฟส่องสว่างกลางวันนะครับช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในรถที่สวนทางมานะครับให้มองเห็นชัดเจนลด การเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับชุดโคมไฟตรงนี้ครับเราจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับเวลาลูกค้านะครับขับรถไปในที่ ทึบแสงนะครับเขาก็จะเปิด ไฟให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมด้านข้างกันนะครับผม นะครับด้านข้างนะครับจะเป็นซุ้มล้อที่มาจากโรงงานแล้วนะครับเราติดตั้งมาให้พร้อมนะครับพร้อมกับตัว แม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับผมยางเป็นของกู๊ดเยียร์เลยนะครับเป็นขนาดยาง 255 65 R18 นะครับตัวนี้นะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับผม กระจกมองข้างนะครับปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่เป็น LED แล้วนะครับผม บันไดนะครับบันไดเรามีการดีไซน์ใหม่นะครับเป็นรูปลักษณ์แบบใหม่ของตัวเจ้า Wildtrak เลยนะครับมีให้ความคงทนแข็งแรงนะครับรองรับน้ำหนักได้เป็น100กิโลเลยนะครับแล้วนี่ครับผมเป็น ของเราจะเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับหรือกุญแจอัจฉริยะนะครับผมกุญแจรถอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถปลดล็อกรถได้ครับผมราวหลังคานะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว Wildtrak นะครับรองรับน้ำหนักได้เป็น100โลเลยเหมือนกันครับเพิ่มความบึกบึนนะครับให้กับตัวรถ Wildtrak ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นตัว sport bar ที่มากับเจ้ารถ Wildtrak เช่นกันครับผมเพิ่มความหรูหราและก็การใช้งานนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติได้เลยสวยงามมากครับผมตัวนี้นะครับ Wildtrak ของเราจะเป็นตัวดิสเบรกทั้งหมด4ล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผมจุดเด่นของเขาอีกข้อหนึ่งนะครับตัวนี้เราจะมีบันไดขึ้นด้านข้างให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดู เห็นไหมครับ การใช้งานสะดวกสบายมากเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกับในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับผม ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ LED หมดแล้วนะครับผม ตัวนี้จุดเด่นของเขาอีกข้อหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับ น้ำหนักเบามากเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่อง ว่าเปิดแล้วจะหนักนะครับ ตัวนี้ตัวกระบะของเราก็มีการดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น liner แบบเรียบนะครับผม ตัวนี้ก็คือเวลาลูกค้าขึ้นไปนั่งนะครับ ก็จะไม่เจ็บก้นพูดง่ายๆนะครับผม แล้วนอกจากนั้นนะครับ เรายังมี ช่องต่อไฟขนาด 12 โวลต์แล้วก็ 230 โวลต์ให้ด้วยนะครับ เป็นสามารถต่อไฟได้สำหรับสายแคมปิ้งต่างๆนะครับผม อันนี้ใช้งานได้จริง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับตัวด้านในของรถเลยทีเดียวครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูชวนชมด้านภายในนะครับ ตัวนี้ที่เห็นชัดๆนะครับ เจ้าตัว Wildtrak ของเรานะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับพวงมาลัยที่ให้มัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการควบคุมหน้าจอนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ หน้าปัดขนาด 8 นิ้วนะครับผมแล้วที่เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เจ้าตัว Wildtrak ของเรายังเป็นเบาะหนังนะครับ พร้อมกับโลโก้ Wildtrak นะครับ สัญลักษณ์ของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถนะครับ ไปอธิบายข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติม นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับหน้าจอนะขนาด 12 นิ้วนะครับ มีระบบสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ เชื่อมต่อกับ ระบบ Ford Pass นะครับ สามารถทำงานเช็คระบบต่างๆ อย่างเช่นสตาร์ทรถได้นะครับ เช็คว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็พวกนี้เราสั่งงานด้วยเสียงได้ อย่างเช่นกับ เหมือนกับว่าเพิ่มอุณหภูมิของแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถสั่งการได้หมดเลยนะครับ มาพร้อมกับตัว Wireless Charger นะครับ ถ้าลูกค้านะครับ เอาโทรศัพท์วางไว้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับ Wireless Charger นะครับ อันนี้ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัว Android Auto Apple CarPlay ต่างๆ ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับของเรายังเป็น แอร์แยกซ้ายขวา อัตโนมัติให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะครับ ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 6-7 จุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของตัวหัวเข่าเข้ามานะครับผมวัสดุต่างๆนะครับ วัสดุจะเป็นแบบวัสดุแบบ soft touch นะครับ ตัวนี้นะครับตัวโอเค เดี๋ยวก็ไปพบกับโปรโมชั่นนั้นได้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาย้ำในส่วนของโปรโมชั่นการออกรถกันอีกทีนะครับผมเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถนะครับดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 89,000 บาทนะครับหรือพิเศษสุดรับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99 นะครับผม สนใจติดต่อเซลโมนะครับเบอร์โทร 0814149591 พบกันที่สาขากัลปพฤกษ์ครับโมครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ